คุณครูคะ หนูจะทำการบ้านแล้วนะคะ
โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ ช่อแฮ มันเลยสองบรรทัดไปได้ยัง ข้ามวันข้ามคืนก็แล้ว เช้าวันใหม่ก็แล้ว กว่ามันจะไปได้แต่ละตัวผมว่าอยากจะร้องไห้
มันมีกลิ่นด้วย
ยังจะมาแวะยังลบอีกคืนอีก
Please subscribe and press the bell icon.
มีเด็กคนหนึ่งค่ะ ไม่ยอมทำการบ้านลีลา จนทะเลาะกันดุกันหลายรอบแล้ว แล้วทำอะไรอ่ะ ทำอะไรตรงเนี้ยลูกหื
ทำการบ้านที่คุณครูสอนเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อคุณครูสอนตรงนี้เหรอคะ แล้วหนูทำอะไรตรงนี้คะ
มาเรียนหนังสือ
หนูคะ หนูเขียนตัวเท่าบ้านเลยค่ะลูก มันใหญ่จนล้นไปสามสี่บรรทัดแล้ว เอาดีๆ เอาให้เหมือนที่คุณครูเขาเขียนตัวอย่าง
ห้ามใครเข้ามาในบ้านที่นี่
แฮแฮ ช่อแฮขา ช่อแฮขาเร็วตั้งใจดีๆค่ะ หนูเขียนให้มันตัวแบบพอดีพอดีบรรทัดหน่อยลูก อันนี้มันคือใหญ่มากอะมันแบบเป็นตัวหนังสือขั้นสูงอะลูก คือสูงกว่าบรรทัดมาเท่านึงแล้ว ดูด้วย ลบเขียนใหม่ คุณครูงงเลย แล้วยังลบเอาเป็นก้อนๆมาสิลูก เอาที่ก้นมันโอ้โห ตั้งใจทำ ทำดีๆ
กลับไปที่บ้าน
กลับไปที่บ้านก่อน กลับไปที่บ้านก่อน นี่โรงเรียนของหนูเหรอคะ อ่ะไปไปไปกลับไปที่บ้านก่อน รีบตั้งใจทำ ยังลบมีไหมเนี่ยตกลงชีวิต มันใช่ยังลบไหมคะลูก อ่ะไป มันก็ดูไม่ออก
มีคนให้มา
หรอคะ มันมีหลายดีไซน์มากจนบางทีมาก็งงว่ามันคือตัวอะไรทำไมทำไมเราต้องทำให้มันดูมีอุปสรรคในการทำการบ้านไปมากกว่าเดิม
นี่มี
อุปสรรคความขี้เกียจเราก็มากพอแล้ว ใช่ไหมคะคาม คนนี้ก็ขยันอยากทำการบ้านด้วย อยากให้ อ่ากินขนมปังเลยเลย
อืม
ลบ ตั้งใจทำดีๆค่ะ
มันลบได้เห็นไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ กู๊ด กู๊ด ลบเลย ทำสวยๆดีๆ เอาให้เหมือนที่คุณครูเขียนไว้ให้เลยค่ะ เอาเลยมือแบบอย่างนั้นเป๊ะๆนะ ตัวไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารอลังการราวล้านดวงโอเค เนี่ยช่อแฮค่ะ ผ่านมาข้ามวันข้ามคืนแล้วมันยังไปไม่ถึงสองบรรทัดให้สักทีอะลูก
ให้มาหมาจับ
ไม่ต้องจับมือ อ่ะมาม่าจับมือ หนูเขียน มาม่าจับมือ อ่ะมาม่าจับมือ
ให้มาหมาจับ
นี่ไงมาม่าจับมือแล้ว
ให้มาหมาจับแค่หนึ่งอันหนึ่ง
นี่ไงมาม่าจับมือช่อแฮไว้แล้ว แค่เขียนเลยมาม่าจับมือช่อแฮไว้แล้ว เอ้ยมาม่าจับมือเขียนเหรอ เจ็บมากันมาไหม เป็นหมาเหรอ โนโนโน ไอเชื้อโรค โน เขียนไป
ห้ามเข้า ถ้ามีคนเข้ามาอีกจะตีนะ
เออโหดจังวะ ก็โรงเรียนนี้มันน่าเรียนมากเลยเนี่ย ดูสิไอคนตัวเล็กมันก็มาเนี่ย มาวุ่นวายเนี่ย เขาอยากมาดูช่อแฮเขียน
มีใคร
ช่อแฮ
มีใครช่วยหยุดรบกวนให้
โอเคค่ะ แล้วถามว่าเมื่อไหร่จะได้ทำลูก ถ้าเราจะต้องสร้างโรงเรียนนานขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ได้ทำมาลูก หนูสร้างโรงเรียนมาทั้งวันแล้วอะลูก เราอาศัยเวลาในการสร้างโรงเรียนนานไปหน่อยนะลูก ช่อแฮไม่ต้องตัวใหญ่มาก ตัวพอดีบรรทัดเขาใส่บรรทัดมาให้มันไม่เกินลูก
หยุดอย่ามารบกวน
น้องเขารบกวนตรงไหนเขาแค่มาสังเกตการ
มา น้องมีมดอยู่ตรงปาก
ฮะ
นั่นไง
มดจริงๆเหรอ ขนม
มา
<laughs> โม โม
มา
โม
มด
มีมดเหรอ มีมดเหรอ ขนม ไม่ใช่มด ไหน ชี้มั่วกันหมดแล้วล่ะอะอะ
ไส้เดือน
อะไรไส้เดือนอะไรมันจะมาโผล่ตรงนี้
นั่นไง
ตัวนี้เหรอ
มาให้น้องจับ
เนี่ยเหรอ ไส้เดือนเหรอ ใครเริ่มไส้เดือนก่อน
เออ
เออ ใครก่อน ขี้โม้ ไอเด็กขี้โม้ เออ เอาอื้ออ้างกันอีก
อืม
ลูกไส้เดือนที่ไหนมันจะมากระดึบกันอยู่ตรงนี้ อ่ะมามาโอเคถ่ายให้เห็นนี่เหรอ ไส้เดือนของช่อคามนี่เหรอ ช่อแฮ มันเลยสองบรรทัดไปได้ยัง ข้ามวันข้ามคืนก็แล้ว เช้าวันใหม่ก็แล้ว
โอ้ย ลืมไปกับ
มันลำบากไปหมามาว่าโรงเรียนของหนูอ่ะ มันลำบากไปแล้วอ่ะ หนูไม่ต้องเอาอะไรมาคลุมหัวก็ได้ลูก เดี๋ยวลูก หนูยังสร้างโรงเรียนไม่เสร็จอีกหรอ วันนี้มันจะทำการบ้านเสร็จไหมอะลูก คือการบ้านนี่เขาให้ทำวันต่อวันอะเราทำสองวันสามวันก็ยังไม่เสร็จ มันจะหืม เขาส่งกันหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันกลับไปที่บ้านด้วย
กลับไปที่บ้านอีก โถเอ็นดูอ่ะเอาเอาคนนี้ทำไม นี่มานั่ง มานั่ง รอดูเขาทำการบ้าน ได้รอดูเขาทำการบ้านก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ ทำไมปากเลอะเทอะจัง ช่อคามไปล้างปากหน่อยกินขนมเลอะปากครับ ไปไหนคะ
โรงเรียน
ไปโรงเรียนเหรอคะ อ๋อสะพายเป้มาเลยเหรอคะ
โอเคงั้นฉันจะให้เราไปโรงเรียนจริงๆเลย
เดี๋ยว นี่ นี่มันจะเป็นชั่วโมงอีกแล้วนะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย โรงเรียนนี้เขาสอนกันยังไงเนี่ยฮือ โรงเรียนอะไร โรงเรียนช่อแฮเหรอคะ นี่เราเปิดโรงเรียนเองแล้วอย่างนี้ แล้วอะไรเนี่ย แล้วอันนี้มันมีอะไร มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วย
ไม่ใช่ เขาเขาเป็นน้องของหนู
น้องของหนู น้องของหนูทำไมต้องคลุมหัวขนาดนั้น
ไม่
ปากก็เลอะ
ต้องคุ
บอกว่ากินขนมปากเลอะน้อง
ม ต้องคุม
น้องหายใจไม่ออกหนูมาคุมอะไรน้องล่ะลูก
ปิดผ้าม่าน
ปิดผ้าม่านอีก อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วน้องก็หายใจไม่ออกลูก โรงเรียนอะไรทำไมอึดอัดนะคะ
คุณช่วยไปสอนตรงนั้นให้หน่อยได้ปะ
<laughs> ไล่เหรอ
คุณครูค่ะไปสอน
คุณครูค่ะ ให้สอนอะไรคะ เอาเร็วสระเออ ให้สอนตรงกลางเนี่ยเหรอคะ
ให้เอามาเอาหยิบไม้บรรทัด
อืม ไม่ต้องสอนแล้วเด็กๆ มันต้องทำเองแล้วตอนนี้มันสอนไปหมดวันแล้ว
คุณครูค่ะขอกินน้ำหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ แหม อยากจะหยิบน้ำมากิน เออ จะแอบไปชงน้ำเขียวเหรอ มาม่าเห็นนะ
คุณครูค่ะขอไปฉี่
ไม่ต้องฉี่ค่ะ หนูมัวขอนู่นขอนี่กินน้ำฉี่กินน้ำฉี่วนอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่เสร็จสักทีค่ะ ไหนดูซิผลงานเป็นไงคะ
ขอไป
มันตัวใหญ่อีกแล้ว คุณนักเรียนเมื่อไหร่เราเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็กินน้ำ เดี๋ยวก็ไปฉี่ เดี๋ยวก็หยิบของเล่นมา เดี๋ยวก็โอ๊ย คุณช่อแฮ มันจะไม่เสร็จเอานะลูก ทำอย่างเงี้ย อู้อะลูกเขาเรียกอู้ รู้จักอู้ไหมคะ
คุณครูคะ หนูจะทำการบ้านแล้วนะคะ
โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ เร็วๆเลยค่ะ
คุณครูค่ะ ขอไปฉี่
ไม่แล้วค่ะ คุณนักเรียนค่ะ รีบๆทำเถอะค่ะ
คุณครูค่ะ
อะไรอีกคะ ยังไม่เห็นเขียนสักทีเลยค่ะ ผ้านี่มันพลุงพลังทำให้เขียนไม่ได้นะคะ
หนูขอ
หนูธุระอะไรอีกคะ หนูธุระเยอะมากค่ะ
หมามาต้องบอกว่า เชิญคุณนักเรียนชื่อว่าน้องชาแฮเข้ามาอยู่ตรงข้างหน้าสุดค่ะ
หรอคะ ไม่ค่ะ เชิญคุณนักเรียนชื่อว่าช่อแฮรีบทำการบ้านค่ะ อะไรอีกคุณนักเรียนคนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชาแฮเพิ่งมาเรียนที่นี่ใหม่ค่ะ
เหรอคะ แล้วไงคะ
หนูจะเขียนชื่อให้ดู
ตายแล้ว แล้วการบ้านจะเสร็จไหมลูก นี่ชื่อหนูเหรอคะ มีไฝด้วยเหรอลูกที่ชื่อหนูอ่ะ คนนึงถือ โอ้ โอ้ชี้ชี้ใหญ่เลย คุณนักเรียนคะ คุณนักเรียนเสร็จยังคะ โอ้โห ลายมือสวยนะคะเนี่ย ไปเขียนสวยๆเลยได้ไหมคะ ปิดอยู่ เราจะไม่โชว์ข้างบนนะคะ ไม่งั้นการบ้านวันนี้เราจะไม่เสร็จแล้วนะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยวคุณครูช่วยถ่ายเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนถ้าแฮทำเสร็จเดี๋ยว เราก็จะไปทำข้างบนกันเถอะนะคะ ตอนไปข้างบนจะต้องทำเป็นฟิตเนสด้วยนะคะ
หรอคะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่ะ ตัวไปทำคุณครูก็ถ่ายไปต่อก็ได้นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะ หนูไม่ขอตัวขอหัวขออะไรทั้งนั้นค่ะ ตอนนี้หนูต้องทำให้เสร็จแล้วค่ะ
หนูใกล้จะทำเสร็จแล้ว
หนูคะลูกเดี๋ยวก่อนนะคะ มาอธิบายอีกทีลูก คือบรรทัดเขาอ่ะ เขาให้ลูกเขียนเนี่ยเหมือนคุณครูเขียนมาเห็นไหมลูก ตัวหนังสือเอาสูงแค่นี้ แค่เต็มบรรทัด หนูเขียนฟาดไปสองบรรทัดแล้วลูก มัน oversize ค่ะ เข้าใจปะคะลูก คุณครูงงเลยค่ะ ตัวมันใหญ่โตเลยขนาดนี้คะเนี่ย ยังลบเราไปไหน อ้าวลบเขียนใหม่ กว่ามันจะไปได้แต่ละตัวผมว่าอยากจะร้องไห้
มันมีกลิ่นด้วย
ยังจะมาแวะยังลบอีกคืนอีก
หาดินสอไม่เจอ
นั่นค่ะ โอ้ เขียนหนังสือยังไงดินสอหายยังลบหายตลอดเวลา เขียนได้ครึ่งคำดินสอหาย เขียนอีกครึ่งคำยังลบหาย มาถามจริงเหอะแฮ
ดูนี่
ตอนแฮไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนแฮต้องคุณครูขาทั้งชั่วโมงป่ะลูก สอนไปหมดวันแล้ว
คุณครูค่ะหากินน้ำหน่อยค่ะคุณครูค่ะขอไปฉี่คุณครู
เลยค่ะ เจ้าคุณครูงง
คุณครูค่ะหนูหาน้ำไม่เจอค่ะคุณครูค่ะคุณครูค่ะ teacher
Teacher แล้ว teacher อะไรล่ะ แล้ว teacher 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 ตลอดเวลาป่ะคะ
Teacher แจสมิน
ตลอดเวลาเลยป่ะคะ เกิน teacher เขางงไม่เป็นอันสอนเลยใช่ไหมคะ teacher เขาบอกว่ามีเด็กคนนึงชวน teacher คุยตลอดเวลา
หนู
No อะไรเหรอเออคุณครูเก้าคุณครูงง
คุณครูค่ะหนูหาน้ำไม่เจอค่ะขอกลับบ้านเลย
กลับบ้านอีก เดี๋ยวแล้วดู ไม่ไปถึงไหนเลยกลับบ้านอีก โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย ดูซิว่าแค่นี้เราจะใช้เวลา
ค่ะมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
อีกวันหนึ่งหรือเปล่า สองวันหนึ่งคืนแล้วลูก คุณนักเรียนคะ คุณครูบอกว่า คุณครูจะจับเวลานะคะ คุณครูจะให้เวลาแค่สิบนาทีหน้านี้ต้องเสร็จนะคะ คุณนักเรียนลบเลยค่ะ ไอ้ที่มันตัวยืดยาดสูงเกิน
ไม่ไม่
ไม่ได้ค่ะ มันสูงเกินไปผิดระเบียบค่ะ
มา อันนี้ของแม่
เขาต้องการฝึกให้หนูเขียนหนังสือให้มันเป็นระเบียบสวยงาม แล้วก็มีขนาดที่กำลังดี หนูทำขนาดใหญ่เกินลูก
A few moments later.
เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้การบ้านยังไง เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอคะ ไปทำต่อสิคะ มาเข็นอะไรกันตรงนี้คะ
โดนคุณครูว่าแล้ว
การบ้านไปไม่ถึงไหนเลย เท่าเดิมเป๊ะ ไม่นี่เพิ่งลบไป โอ้ตายแล้วลูก
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.